I'm a good student.
I'm a good student.
อาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่าคำว่า keep ใช้ได้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห คำนี้มีการใช้หลากหลายกรณีมาก ๆ นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงการออกเสียงให้ชัดเป๊ะเวอร์ก่อนนะครับ ก็คือ keep ไม่ต้อง keep ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอามือมาอยู่ข้างหน้าปากนะครับ แล้วก็ keep ให้มีการพ่นลมออกไปนิดเดียวจากตัว P นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า keep อย่างที่บอกนะครับ โอ้โห น้ำลายกระเด็นนะฮะ <laughs> แต่นิดเดียว keep keep
Keep.
keep นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้คำนี้ในความหมายว่ารักษาอะไรไว้นะครับ หรือว่ารักษาสภาพเดิมของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเอาไว้นะครับ เช่น ถ้าเราบอกว่า we cuddled together to keep warm
เรากอดกันไว้จะได้อุ่นๆค่ะ
ถูกต้องนะครับ ก็คือรักษาความอบอุ่นเอาไว้นะครับ ถ้าแปลตรงตัวนะครับ จะได้เข้าใจ keep นะครับหรือถ้าบอกว่าเปิดไฟไว้นะครับ ก็คือ keep the light on keep the light on
อืม ค่ะ
keep the light on turn on the light and keep it on นะฮะ turn on the light and keep it
เปิด ไฟแล้วก็เปิดทิ้งไว้
อ่าถูกต้องนะครับเปิดทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นประตูก็คือ keep
Keep the door open
ถูกต้อง keep the door open นะฮะหรือถ้าเป็นเปิดคอมไว้
อืม ค่ะ Keep the computer on
อ่าถูกต้อง keep the computer on นะครับ turn on the computer and keep it on ก็คือเปิดคอมไว้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องปิดนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าได้ยิน keep off keep off keep off อย่างนี้นะครับ ก็คืออย่าเพิ่งไปเหยียบนะครับ หรือว่าอย่าไปเดินบนอะไรสักอย่าง เช่น keep off the grass keep off the grass ก็คือ
อย่าไปเหยียบหญ้า
อ่าถูกต้องนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็น keep your hands off me
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
ถูกต้องนะครับนะพูดด้วยพลังนะครับว่า
ค่ะ
keep your hands off me นะครับเดี๋ยวเอากล้องนี้นะครับ เตรียมตัวนะครับ อย่ามาแตะต้องฉัน keep your hands off me หรือถ้าจะแบบมีอารมณ์มากกว่านี้นะครับ keep your dirty hands off me นะฮะอย่าเพิ่งเอามือสกปรกมาแตะตัวฉัน
เอามือสกปรก
โอ้โห
เป็น keep your hand off my girlfriend
โอ้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแตะต้องแฟนของฉันนะฮะแต่ไม่ใช่คำว่าฉันแน่นอนนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นกออูนั่นเองนะฮะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ถ้าบอกว่า I kept my coat on because it was cold นะครับ
อ๋อฉันใส่เสื้อหนาวไว้เพราะว่ามันหนาว
ถูกต้องนะครับ I kept it on นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ถอดนะครับ เพราะว่ามันหนาวนะครับ
ค่ะ
I kept my coat on นะครับ coat ก็คือเสื้อกันหนาวนั่นเองนะครับหรือ
ค่ะ เสื้อโค้ท ค่ะ
uh, I don't want to keep you waiting
ฉันไม่อยากทำให้คุณต้องรอ
อ่าถูกต้องนะครับก็คือไม่อยากให้คุณต้องรอ
ค่ะ
uh, I don't want to keep you waiting. Why did you keep me waiting? ทำไมทำให้ฉันต้องรอคุณนะฮะโอเค
ค่ะ
อ่าฉันไม่มีความอดทนนั่นเองนะฮะ I don't have any patience โอเค หรืออ่าถ้าเราใช้ในลักษณะแบบว่า อ่า keep ตามด้วยกริยาเติม ing ก็จะแปลว่าทำกริยานั้นต่อๆไป เช่น keep going
ไปต่อต่อไปต่อเรื่อย
อ่า อ่าหรือแปลเป็นเป็นว่าสู้ๆก็ได้นะครับอ่า keep going อย่างนี้
ๆสู้ๆใช่ สู้ๆ
keep going หรือ
keep fighting
keep fighting ก็ได้ keep fighting สู้ต่อๆไปนะครับหรือ
ค่ะ
keep practicing your English นะฮะ
หรือว่าฝึกภาษาอังกฤษต่อไป
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
keep smiling
ยิ้มต่อไป
keep hey
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องบ้าขนาดนี้ก็ได้ครับ <laughs> หรืออ่าสมมุติเรามาถามอ่ามาลินนะครับว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว Can you keep a secret?
Yes, of course.
อ่าก็คือคุณสามารถรักษานะครับหรือว่าไม่ใช่รักษาคือเก็บความลับของฉันเอาไว้ได้ไหม
ค่ะ
นะฮะถ้าดำแบบไม่แน่ใจดูหน้าของมาริน แล้วก็ดูเป็นคนแบบมีพิรุษน่าสงสัยนะครับไม่แน่ใจว่าไว้ใจได้หรือเปล่านะครับ ต้องถามนะครับ Can you keep a secret?
I can keep a secret.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
โอเคโอเค
Depend on the secret though.
โอเค ถ้างั้นไม่บอกดีกว่านะฮะโอเค
<laughs>
แสดงว่า you can't keep a secret นะครับ ก็คือเก็บความลับเอาไว้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเราบอกว่า make sure you keep your promise
อืม
รักษาสัญญานะครับ keep your promise หรืออ่าสุดท้ายนะครับ
สัญญา ค่ะ
ถ้าเป็นเก็บอะไรไว้ในสักที่นะครับ สมมุตินะครับ เป็นหนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะครับ ฉันเก็บพาสปอร์ตของฉันไว้ในที่ปลอดภัยประมาณนี้นะครับ ก็คือ I keep my passport in a safe place. I keep my passport in a safe safe place
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ หรือสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้บอกสุดท้ายแล้วนะอันนี้สุดท้ายจริง ๆ นะ <laughs> บอกว่า I'm gonna keep this ฉันจะเก็บอันนี้เอาไว้นะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
I'm gonna keep this.
I'm gonna keep your money.
No, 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 that's my money. Give me my money. You can't keep my money.
I can keep it for you.
All right, keep it, keep it. I don't care. I don't care. Keep my money.
<laughs> คุณผู้ชมคะและนั่นก็คือการใช้คำว่า keep นะคะในหลายๆกรณีอย่าลืมเอาไปใช้กันค่ะ
ก็จะเป็น
ค่ะ
What have you been up to lately?
นี่คือถามจริงๆ
ถามจริงนะครับ Yes, I'm asking you a question.
ให้ตอบจริงๆ โอเค โอเค
I'm engaging you in conversation นะครับ ก็คือ
อ่ะ
What have you been
I have been
โอเค เชิญครับ
okay I have been traveling a lot lately.
โอเค there you go ได้เดินทางไปหลายที่ใช่ไหมครับไปไหนมาบ้างนะครับ
ค่ะ
Where have you been lately?
ก็ ไปญี่ปุ่นกับคุณนั่นแหละค่ะ
Where have you been lately? นะฮะ
<laughs> I've been to Japan lately.
Okay, there you go ก็คือ present perfect เหมือนเดิมนะครับ